วันนี้ทุกคนนี่มันมีแพ็คเซนนิสุและท่าทางเพิ่มเข้ามาใหม่มันออกเสียงว่าเซนนิสึนะครับผมนี่เราจะหันค่อยๆเปิดตัวหน้าเซนนิสึทำไมเขาไม่ทำหน้ามาวะผมจะมารอลุ้นดูว่าไอ้ตัวส่วนหัวของเซนิสุเนี่ยมันจะเป็นส่วนทรงผมหรือจะเป็นส่วนหน้านะคนดูเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับเดี๋ยวเราจะเอานี่ออกดีกว่าเอาไอ้ตาลัสหากับกล่องปืนง่อยๆนี่ออกไปนะครับผมไม่ต้องบอกอีกสุ่มไปเลยครับล่มครั้งแรกแล้วก็ครั้งที่สองออกชุด อาหารหมาแม่งเลยเลยมันล็อกนะมันล็อกมันล็อกมันล็อกผ้าปิดปากอันนี้ก็เป็นผ้าปิดปากให้เข้ากับธีมของเซนิสุนะก็เป็นสีคล้ายๆกันแต่ก็ไม่ได้เข้าธีมอะไรเลยนะครับไม่รู้จะเอามาทำมะเขือเบาะแปะอะไรนะครับผมราคาไม่ได้ผมว่าน่าไม่ต่างจากอ่าอินุสุเกะเลยนะครับเก้าบวกสิบเก้าบวกสี่สิบเก้าบวกเก้าสิบเก้าบวกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบวกสามร้อยเก้าสิบเก้าบวกเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบวกหนึ่งสี่เก้าเก้าเท่ากับ สามพันเจ็ดสิบสอง เพชรนะครับตู้นี้ มาตู้อีกแล้วนะครับผมไม่ต้องลุ้นกันเลยนะไม่ต้องมีให้ลุ้นเลยจริงๆอ่ะมึงไม่ต้องมาก็ได้แปดทีอ่ะมึงเอามาเหมือนไอ้กิจกรรมมีอ่าทันจิโร่ก็ได้นะกูไม่ต้องลุ้นเลยกูว่ากูยังได้ลุ้นกว่าอ่ะอันนี้น่าจะได้ลุ้นกว่าไอ้ตู้แปดทีตู้แปดทีแม่งล็อก นะครับแบบล็อกอ่ะกูรู้สึกได้ว่ากูโดนล็อกอ่ะไอ้เหี้ยกูสุ่มมาเก้าแบบตั้งแต่เกมเปิดมาตั้งแต่มีตู้แปดทีมากูไม่เคยออกก่อนสักครั้งเลยอ่ะได้เวลามาใส่ชุดรีวิวหุ้ย เฮ้ย ทุกคนครับมันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน จี เอ็ม คิดได้ยังไงคือ จี เอ็ม เอาหัวแบบเซนิสุทรงผมมาไว้ส่วนในทรงผมไม่เหมือนทันจิโร่ที่เอาทรงผมไว้ในส่วนหน้ากากแล้วก็ทรงผมของเนซึโกะเนี่ยก็ไว้ในส่วนของหน้ากากเนี่ยมึงดูทันจิโร่เนี่ยมึงดูหน้าทันจิโร่ดิคือเนี่ยถ้ามันมีแบบเนี้ยกูก็จะแบบสามารถแบบปกปิดร่องรอยของทันจิโร่ได้ไงแต่คือถ้ามึงมาแบบนั้นนะกูก็ปิดช่วยไม่ได้เนี่ยมึงดูอย่างเซนิสึเนี่ยงอเท่เกินเนี่ยอย่างเงี้ยก็เท่แล้วเนี่ยไอ้หนุ่มเอ๋ยอุ้ยแต่ว่ารู้สึกว่าชุดเซนิสุนี่มันจะเข้ากางเกงเสืออยู่นะครับผมผมรู้สึกว่ามันเฮ้ยใส่กางเกงเสือแล้วมันเท่กว่าว่ะจริงนะเท่กว่าเยอะเลยอุ้ยเรารองเท้าแตะนะครับผมใส่ไหม ถอดอีเปิมดีกว่าอืมนี่เราเป็นกระบวนท่าแบบว่าปานแบบปานสายฟ้าปานอัศนีไงชิงนี่หลับหลับหลับแล้วก็ เสียนนี่เป็นไงเฮ้ยวันนี้ก็ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจที่เพชรที่ผมเสียไป สามพันยี่สิบสอง เพชรกับกิจกรรมเกลือๆนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะกดไลค์ด้วยเอาละครับตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในเกมทุกคนดูชุดอ่าของอะไรนะไอเซนิสุเออเดี๋ยวตอนอยู่ในเกมมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะผมว่าแบบ สอง ดี ไงเท่ากับ Free Fire แต่ว่าที่สวยมากที่สุดผมว่าเนี่ยเป็นกางเกงเสือที่ผมใส่อยู่นะครับ อุ้ยมาเลยเพื่อนมาบุกเลยโอ้ย โอ้ยเข้าหัวไปแล้วดาวอย่าล้าจะล้าขอร้องโอ้ยปล่อยมันโอ้โห เพื่อนมันดาวไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาดาวเพื่อนช่วยกูหน่อย เพื่อน โดนเพื่อนลาดด้วยอ่ะเวงเอ้ย ยังไงเหลือคนสุดท้ายครับเมลอนเมลอนเมลอนลากหัวกลมๆอีกหนึ่งตัวตัวสุดท้ายเมลอน
Kill.
เย็ดเคที่ฝั่งเรามัน rank อะไรครับเนี่ย rank silver กับ rank ไม้แล้วผมสู้กับ rank diamond แต่ก็แบบว่า rank diamond ก็สู้พวกผมไม่ได้นะฮ่า เดี๋ยวเรามาโชว์ท่าให้เพื่อนกันดีกว่าเชื่อให้เพื่อนแบกหลับโชว์หลับโชว์ โชว์ ชึงแอคก่อนแอคก่อนแอคให้เพื่อนก่อนเผื่อเพื่อนสนใจแอคให้เพื่อนดู ให้เพื่อนดูกูหน่อย เพื่อนดูหน่อย ดูหน่อย โอ้โหเอ้ยดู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 เออเนี่ยดูดูดูเชื่อมึงไม่ ไม่มีใครสนใจเซนิสุเลยไอ้เว้ยเอ้ยอะไรไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเซนิสุเดี๋ยวเราต้องมีคาตานะเปล่าวะแต่เรายังไม่มีคาตานะเลยอ่ะไม่รู้ว่าเพื่อนเรามีคาตานะหรือเปล่า อุ้ยเพื่อนโดนไปแล้วหนึ่ง อุ้ยเข้าหัวตัวข้างหลังเฉยเลย ยิงตัวหน้าแต่เข้าตัวหลังงงกับตัวเองเหมือนกัน
First blood.
อู้เราพุ่งแล้วได้เกาะมาพอดีที่บอกเกือบตาย เติมยาก่อน
Double kill.
เฮ้ยเฮ้ยอย่าแปลไปเรื่อยดิเพื่อนอย่าทิ้งกูไว้กลางทาง อย่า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 ทำอย่างนั้น ว้าย มันอยู่ตรงไหนมันอยู่มันมันมันมีสองตัว อุ้ยดาวหนึ่งดาวหนึ่งมาดิ เอายังไง เรามีพุ่งหนึ่งทีนะเพื่อเติมเกาะแล้วก็ขึ้นมาชาร์จ เออ ฟันดาบปาดอัศนีกระบวนการที่หนึ่งโจจริงนี่ ไม่ค่อยคณะมือเท่าไหร่นะผมว่าหมดสี่สี่นี่ก็มันตึงเกินนะหมายถึงเรานะไม่ใช่ทีมตรงข้ามนี่เพื่อนเพื่อนดูดูดูเพื่อนดูดูดูกู ดู ทำไมมันไม่สนใจผมเลยวะคนดูคือแบบไอ้เราก็แบบแอคใส่เต็มแบบเต็มคาราเบลเลยนะสงสัยตั้งท่านี้นี่ท่านี้จะท่านี้มันจะสนใจเป็นพิเศษ ดูยังอ่ะดูแล้วดู เอ่อมันไม่ <laughs> มันไม่ดูเหมือนเดิมมันไม่สนใจท่าแบบกระบวนท่าที่หนึ่งปาอัศนีเราเลยไม่สนใจท่าแบบปักธงกลางๆของเราด้วยเว้ยเอ้ยสงสัยแบบเขาจะน่าโฟกัสทีมเขาแบบโฟกัสแบบการเล่นมากกว่าแล้วเนี่ยโฟกัสแต้มเออ ไหนไหน
First blood.
พุ่งมาปาอัศนีกระบวนท่าที่หนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาให้ลงเอาแล้วดาวพร้อมกันอีกโอ้ยมันก็แข็งแข็งเกินเดี๋ยวมันลุกได้ทีเนี้ยชิบหายแล้วฮะ โอ้ยอืมเกมแบบตีสกอร์ตื้อกันมาหนึ่งสองอุ้ยเมลอนตัวแบกคนเดิมคนดีอุ้ยมันเป็นสูตรแหละพี่ว่านะโดดลงมาเก็บของเพื่อนก่อนอ่า รอดิฝั่งนู้นเหลือสี่ครับผมอาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นก็ได้ สี่หนึ่งหรือเปล่าแต่เพื่อนเราใช้โอไอรอนนะแต่ไม่มีเหตุนะครับตอนนี้ ยังไงเพื่อนยังไงเอาไงขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายเออขึ้นซ้ายถูกต้องเลยหลักเหลี่ยมนี้แหละอย่าเข้าไปในบ้านนะแล้วมันคือรังสังหาร อุ้ยเพื่อนจุกอยู่ศัตรูอยู่หน้าบ้านยืนวัดแบบกลมๆเรียบร้อยนะของแย่แหยวยะใหญ่ฮะแย่แยวยะใหญ่กลับมากับแป้งผิดตลอดก็วินเซนโซโฟแล้วก็กูวอเตอร์เอ็กซี่นะฮะ อ่าทุกคนเดี๋ยวเราเข้ามากระชับพื้นที่นะครับจริงๆไอ้กล่อง airdrop ใสๆเนี่ยมันสามารถยืนได้เลยนะคือมันจะยิงทะลุไม่ได้ เออไอ้กล่องใสๆนี่คือยิงทะลุไม่ได้นะ เอาละเราได้กอซ่าเอ็กมาแล้วครับ อุ้ยไม่ตายวะ เออ อุ้ยเอ้ยมันจะตามเพื่อนมันจะตามเพื่อน ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนมันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียว มันจะเอาเพื่อนมาอีกแล้วเหรอ หือเป็นจังไดเป็นจังไดมาเดี๋ยวรอบนี้ครับผมผมจะต้องแบบเรียกร้องความสนใจจากเพื่อนผมไม่ได้คนดูเราดูนะว่าเขาจะสนใจผมหรือเปล่ามาเพื่อนมาดูมาดูเดี๋ยวเราจะใช้กระบวนท่าปาตนีนี่แอบใช้ท่าของอ่ะอันนี้ด้วยทันจิโร่ด้วย ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนเพื่อนว่าท่าปาอัศนีเราเท่ไหม ฮัลโหลเพื่อน เพื่อนครับ เพื่อนครับ เพื่อนไม่สนใจกูเลยครับโอ้ยศัตรูอยู่ข้างบนนั่นไปแล้วอีกแล้วหนึ่งเฮ้ยทำก่อนต้องทำมาก่อน
First blood.
ต้องทำมาก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเสียเปรียบเดี๋ยวเสียเปรียบ ออกซ้ายบนเลยเฮ้ย ครบไม่ได้ครบไม่ได้ เฮ้ยได้อีกหนึ่งได้อีกหนึ่ง ปาระเบิดไปเลยเฮ้ยมันชุบกันปะน่ะ ผมไม่มีปาระเบิดไกล เอ้ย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 มาดิตัวสุดท้ายปาฆ่าก่อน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  ปานัตนีกระบวนท่าที่หนึ่งชิง ไอ้เอ็ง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 ไอ้เชี่ยไม่โดนเลยตั้งนัด เอ้ย เรียบร้อยครับผมเป็นไงเพื่อนดูดูเพื่อนดูเพื่อนดูดูเออดูกูหน่อยแม่ผมจะดูแม่งจบเกมแล้วนะครับ ไม่เป็นไรเกมแรกเขาไม่สนใจไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะไปหาคนที่มันสนใจเกมที่สองอ่าทุกคนมาเดี๋ยวเรามาต่อกันเกมที่สองเลยมาอุ้ยเราเจอใครอะดีเมอร์อุ้ยตัวจริงปะเนี่ย อุ้ยพี่ดีเมอร์อุ้ยแคนหมูแดงเอ้าเราเจอดีเมอร์คนดูคนดังคนดังคนดังเราเจอคนดัง ฮัลโหลสวัสดีครับพี่ดีเมอร์สวัสดีครับพี่พี่ดีเมอร์ตัวจริงปะครับเนี่ยฮัลโหลครับพี่ดีม อุ้ยพี่ดีมโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันจะตายแล้วพี่เอามันเอามัน คาตานะสวย ปาดอัตตีกระบวนท่าที่หนึ่ง เอ้ยเอ้ยเกือบตายไอ้กลัว
Double kill.
แป๊บนึงแป๊บนึงพันยาก่อนเขาดูพันยาก่อนพันยาก่อน เราได้คาตานะมาแล้วนะครับ
Double kill.
เฮ้ย เฮ้ย
Triple kill.
เกือบกูตุย เฮ้ยกระสุนหมดโอ้เข้าหัวไปแล้วยากระสุนหมดยาหมดเบงเอ้ยมันเลื่อนเหลือตั้งครึ่งหนึ่งเนี่ยเราเจอปานเสียงแบบเสาหลักเสียงจัดการน่ะคนดูบาดีเมอร์แคนหมูแดงเบอร์สาม ฮัลโหลครับพี่ดีเมอร์พี่ดีเมอร์ตัวจริงปะครับเนี่ยสวัสดีครับพี่พี่ว่าถ้าอ่าเซนิสึผมเท่ไหมพี่ชาย เท่ไหมเท่ไหมเท่เหรอโอ้ยพี่เปิดไมค์ไม่ได้เหรอ มีคนเห็นค่าแต่ก็ไม่แบบเหมือนจะไม่ให้ค่ากูเลย เฮ้ย มีคนอยู่แถวนี้เหรอ มีการยิงกันที่ฝั่งนู้นนะครับอุ้ยเพื่อนเราเปิดดาวไปหนึ่งเลยครับผมเมื่อกี้ถ้าผมมีพุ่งอีกอันหนึ่งผมว่าน่าจะสู้ได้ก็ดูว่าผมไม่มีเสื้อเกราะไงจังหวะเมื่อกี้เสียดายมากเลยถ้ามีเกราะนี่จะสู้ได้จังหวะนั้นอ่ะ อุ้ยนี่ไงเสาหลักเสียง อุยซุยอุยซุยเราเจออุยซุยก็ดูมันมีคาตานะด้วย เออ คาตานะเอามาเลยปนปนปน เคเคเค อยู่ไหนอีกวะอยู่ไหนอีกวะ อยู่ข้างบนเหรอ ฮะอุ้ยกระบวนท่าที่หนึ่งปานสายฟ้าอยู่ตรงนู้นอยู่กับเพื่อน ฮะ เออทำไมมัน พอทีนี้พวกมันแบบไม่เหมือนรอบแรกเลยวะมันไม่ค่อยสามัคคีกันเลยวะ เดี๋ยวเราจะมาลองปักธงให้พี่ดีมเมอร์ดูเพื่อเผื่อพี่ดีมเมอร์แบบช่วยพี่ดีมเมอร์เขาจะได้รู้ว่าเราแบบก็เป็นแบบว่าอ่ายูทูบเบอร์เหมือนกันนะครับนี่ปักธง เป็นไงพี่ผมใช้ท่าอิโนสเกะได้ด้วยไม่ใช่ท่าเฮียวะของอันนี้ไอ้ทันจิโร่ ชิง โจจังไหนทุกคนดูคือตั้งแต่มันใส่หน้ากากไฟได้มันก็แบบทำให้อะไรแบบดูดีขึ้นไปเยอะเลยเนาะเออมันปิดหน้าตาตัวละครเดียวของ Free Fire ได้ไงคือเขาไม่ทำหน้าตัวละครมานะครับ แต่ว่าชุดไอ ไอเซนิสุเนี่ยผมว่าน่าเป็นชุดแรกนะที่ Free Fire ทำออกมาได้ดีในการ collab ครั้งนี้นะครับลองจากอิโนสุเกะ อ่า มันบังมันบังมันคิดว่าเราจะไปไม่ได้นะ เอา โดน
First blood.
ไอ้หนุ่มโดน ขึ้นมาเหรอขึ้นมาเหรอเสาหลักเสียงอะจัดการเลยกระบวนท่าที่หนึ่งปานอัด
Double kill.
เอายังไม่ทันได้เฉือนเลยอะคือแบบกูกำลังไล่ชื่อนะ ปักธงใหม่ปักธงใหม่นะปักธงเจ็ดวันครับเฮอหน่อยเฮอหน่อยนี่ให้เพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อนเพื่อนว่าเท่ไหมเพื่อนว่าเท่ไหมปานอัศนีผมเท่ป่ะเพื่อน เท่ป่ะเท่ป่ะ พี่ดีเมอร์พี่ดีเมอร์ไม่เปิดไมค์เลยอะ โอ้แล้วเขาไม่เปิดไมค์คุยกับกูสักคำเลย ตายแล้วอุ้ยฝั่งโน้นมีตัวแบบยืนแบบเป็น คณะเลยเมื่อกี้ยืนเป็นแก๊งเลยอ่ะนี่ไงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อุ้ยปานอัศนีพุ่งกระบวนท่าที่หนึ่ง เจอตัวทุย อุ้ยไม่ตาย โอ้ยเมาหลอน ปานอัศนีเมาหลอน
First blood.
โอ้ยหันหน้าจอไม่ได้วิ่งดันไอ้วอลเฉยเลยจับภาพนะของพี่ดีเมอร์ดีกว่าเอ้ยส่วนตาย เอาเรื่องจัดนี่มันแขนพี่เนมโอ้โหล่วงไปซะก่อนนะผมแขนพี่เนมกำลังจะมาเลย แล้วเพลงผิดไรเพลงไม่ผิดครับแต่ว่าเพลงไม่เปิดไมค์อะเพลง ตอนนี้เพื่อนเรายิงไก่ตายพยายามสแปมอย่างหนักเข้าไปที่อ่ากำแพงนะครับผมอ๋อจอยวอจอยวออ๋อฮะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมเพื่อนเรารู้ว่ามีคนอยู่ตรงหลังกำแพง อุ้ยแล้วเพลงผิดไรมี skill ชุบด้วยครับตอนนี้ยังไงอุ้ยดาวไปหนึ่ง อุ้ยอุ้ยชุบได้ชุบได้ได้ไหมอืมถ้าตั้งให้วอทันเมื่อกี้น่าจะชุบทันนะฮะเสียดายว่ะทุกคนไอ้เราก็ห้าวเองอะยิงเข้าหัวแล้วแม่งจะเอาคาตานะไปเหล่าเขานะแต่เราไม่ถึงนะพอละเราจะไม่โชว์ท่ากระบวนท่าที่หนึ่งแล้วผมมันเปลืองแบบเปลืองเขาเรียกอะไรดีเปลืองพลังปานเนาะเออเก็บไว้ก่อนไม่ใช่หรอกแม่งเพื่อนไม่สนใจใช้ดูแต่เพื่อนไม่มองเลยน้อยใจละไม่ใช้ละ อ่า map นี้เป็น map เด้งดึงนะผมซึ่งเป็น map ที่ผมค่อนข้างที่แบบโปรดปรานเป็นพิเศษ มีใครมาไหมอุ้ยไม่มีใครมาเลย เด้งดึงมาก่อนเอาละได้เวลาโหลดไอซ์วอลมาประกอบกล่องประกอบกล่องขอมันเป็น เอ ดับเบิลยู ดี เถอะ เฮ้ย ฟันกล่องทิ้งดินด้วยชิง เพื่อนเพื่อนเพื่อน แหมสอง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ ไม่ได้อุ้ยนี่ไงรอยเท้าขึ้นกับเพื่อนแล้วครับ ผมแน่ต้องเข้าไปตรงนี้ทุกคนน่าต้องได้เสีย กระบวนท่าที่หนึ่งไปหนึ่งครั้ง เฮ้ย มีศัตรูอยู่ข้างหลัง อยู่ตรงไหนวะ นี่ไงไอเสื้อซุด ไอเสื้อเอซุดมันดาว ที่หายละพันยาก่อนเอ้ยมันเหลือคนเดียวมันเหลือคนเดียวเอ้ยมันชุบกันขึ้นมาได้โอ้ผมจะขึ้นไปคาตานะของมันให้ได้แล้วก็ดู โผล่มาโอ้ยน้ำมูกอย่าเพิ่งไหลได้ไหม เติมก่อนก่อนจังหวะนี้เติมก่อนแล้วกระโดดหนึ่งจังหวะครับต่อสเต็ปมากระโดดอีกจังหวะเฮ้ยขึ้นไม่ได้ว่ะ มาบินบินลัดฟ้า ยิงขาทำเพื่อนมึงก่อนเลยกูตามเพื่อนมึงก่อนเลยคาตานะกูอยู่ไหน เอาทำไมไม่มีคาตานะกูดูโอ้คาตานะหายเอ้ยแล้วมูก็ไหลเจินแป๊บนึงไปหยิบทิชชู่ก่อนเราอินโลไงคือเราอินโลไงเพราะว่าแบบมันไอเซนสุมันชอบแบบมีแบบคิมงูโป่งนะฮะ เอามาก่อนซื้อของก่อนซื้อของต่อซื้อนี่ซื้อนี่ต่อ นี่เราจะเล่นลูกซอง X เลยทุกคนซองควง X เนี่ย stack มันสามารถใช้ได้เลยนะแต่ก่อนซองควง X จะไม่มี skin ใช่ปะแต่ตอนเนี้ยซองควง X อะสามารถมี skin ได้นั่นก็คือลูกซองควงสามนัดนะครับผมไม่อยากจะคิดเลยถ้ามันเข้าไปอยู่ใน rank นี่จะเป็นยังไงนะแต่จริงก็อยากให้เข้าแหละเพราะว่ามันจะได้มีหลายๆปืนให้มาเล่นกัน มีคนอยู่ข้างบน ครับเอามาแล้วโอ้ยเอาเรามีคาตานะได้ไงอะผมมีคาตานะได้ไงก็ดู มันมีคนอยู่บนหัวผมหลายตัวเลยนะครับ
First blood.
ปาระเบิดไปแล้ว เอ้าแล้วดาวดาวสองเหรอ เอาละเดี๋ยวเติมยาก่อน มุดบอกมุดบอกมาจังหวะนี้ กระบวนท่าที่หนึ่งปานวาลีแล้วก็ต่อด้วยตาไต่ฟ้าฟาดปิงปิงปิงพุ่งหลบวงก่อน วิ่งเหลือตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายอยู่ไหนวะอยู่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งซ้ายมือ เราต้องขี่กระเช้าไปนะครับ
Double kill.
อ่าปาระเบิดแล้วก่อน อุ้ยมันก็มีกระบวนแบบมันมีปานสายฟ้าเหมือนกันเหรอ แป๊บหนึ่งเราต้องนั่งกล่องไปหามันคือมันไม่รู้ตอนนี้ว่ามันมันมีมันมีนี่บังอยู่ไง อุ้ยแล้วมันเล่น เอ ดับเบิลยู ด้วยนะครับผมเลือดเลือดเลือดผมเหลือน้อยมาก อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอยู่หลังกล่องเหมือนกันอยู่หลังกล่องเหมือนกัน แต่มันหารู้ไหมว่าผมอยู่กล่องนี้อุ้ยรู้แล้วแหละ มันรู้แล้ว
Double kill.
ฮะเป็นไงไอ้น้องเอออย่ามาห้ากับเซนิสุพี่ช่างนี่ตับคอตับคอเฮ้ยตัวตึงตัวตึงให้กี่คะแนนดูชุดนี้ก็ดูให้กี่คะแนนสำหรับชุดเซนิสุนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่ผมชอบตัวละครหนึ่งนะเออ